นี่เราก็มาพาเจ้าชิลกี้นะครับ มาอาบน้ำกันนะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งตัว อันนี้ตัวใหญ่ นะจัดการ
สโนว์แมน
สโนว์แมนกลัวน้ำไหม ไม่เคยเจอน้ำ นี่ก็ประมาณตัวนี้แปดเดือนแล้วครับ
อ้าวผลกันน้ำอีก
ผลกันน้ำ
เหมือนกัน
จะ
<laughs>
นะอีก
โดนผงซักฟอกได้
ผลิตภัณฑ์ใหม่ ผลผลกันน้ำ
เฮ้ยจะหนีเอ้ยจะหนีจะหนี
ขนโคตรเฟี้ยวอ่ะขนกันน้ำ
เนี่ยพ่อเนี่ยล้างตูดมันก่อนเลย
กันน้ำอ่ะ
อืม ขัดเลยเจ้าของขัดเลยเออ
สโนว์แมนหนาวหรือเปล่า
เออ
มันไม่หนาว
นี่ไอตัวนี้หนาวกว่า ทั้งทั้งน้ำที่หนาวหนาวแล้วก็ตากพัดลม
ก็แห้ง อืมหัวมันเนี่ย
สระผมให้มันด้วย
แต่ผม
เปิดอะไรกันไม่รู้หัวเนี่ย
มันเปิดดินมันเปิดดิน
ทีนี้อะไรวะเนี่ย หงอนมันหรือว่าอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้มันเป็นอะไรไม่รู้ มันนานแล้ว
อืม
น่าจะรอยแผลมัน งอนอุ้ยหัวหัวหัวมัน เป็นรอยหัว
ตรงคางมันตรงคางมัน เข้าสากก่อน
อู้จะล้มเว้ยจะล้มจะล้มจะล้ม
มันชอบยกขาเดียวไอ้ไอ้ตัวเนี้ย ที่พี่อุ้มเมื่อวานเนี่ยมันยกขาเดียวอ้าวอ้าวอ้าว
ง่วงนอนพ่อง่วงนอน
จะนอนจะนอน
สโนว์ กุ๊ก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  นี่มันลุกมา นี่มันลุกมา นี่มาสโนว์ เข้าคงยังอะลูก หืม สโนว์ เข้ากรงยังลูกฮะ นี่มา มายังอ่ะพอยัง